ก็สวัสดีครับ ผมสายฟรีสปอร์ตนะครับ วันนี้ก็มีแพ็คนักเตะเข้ามาใหม่นะครับ แล้วก็มีแจกฟรีบอลดำหนึ่งตัวนะครับ โอเคครับ ผมจะไปเปิดบอลดำก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยครับผม Let's go man. ลาลิกาสเปนครับ เบอร์ 5 ครับ บุสเกส โอเค อยากได้อยู่พอดีครับ พอดีว่าจะไปฟูลทีมบาร์เซโลนานะครับ นี่ อย่างเท่ครับ กัปตันของเรา โอเคครับ เราจะเปิด Future Player กันต่อเลยนะครับ มีอยู่สองคนเท่านั้นนะครับที่ผมต้องการ ลิโอเนล เมสซี่ แล้วก็อัลบานะครับ น่าจะเป็นฟิวเจอร์แรกนะครับ หลังจากย้ายไปเปแอสเช โอเคครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ผมจะไปลุยกันเลยครับผม Let's go man. โอ้โห ท้อใจเลยครับ บอลทองอีกซะด้วย แหม่ จะโชคดีไปไหนครับเนี่ย คงได้ใช้แหละครับ เกินไป โอเคครับ มาครั้งที่สองนะครับ จะรอดหรือจะร่วง จะร่วงอีกหรือเปล่า มาดูครั้งที่สองกันครับ จะได้ใคร บุนเดสลีกาส ไม่รู้จักนะครับตัวนี้ คือไม่ค่อยได้ติดตามลีกเยอรมันสักเท่าไหร่ มาลุ้นครั้งสุดท้ายกันครับ ไม่โอเคนะครับวันนี้ โอเคครับ ครั้งสุดท้ายนะครับ ถ้าได้เมสซี่นี่พร้อมเฮเลยนะครับ ลาลิก้าสเปนครับ อัลบาเหอะ อัลบาครับ ก็โอเคครับ จะฟูลบาร์ซ่าอยู่พอดี แพตช์นี้ถือว่าไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่นะครับ เฮ้ย โอเค ถือว่าตามเป้าหมายครับ ได้อัลบามาหนึ่งตัว โอเคครับ คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้แล้วนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสายฟรีด้วยนะครับ ขอบคุณครับ